สวัสดีครับ นะครับวันนี้ก็มาดูเรื่อง จะเลี้ยงปลากัดนะครับ เราต้องมีอะไรบ้างนะครับผมก็มือใหม่เหมือนกันนะครับก็ ฝึกเลี้ยงมาเยอะแล้วนะครับเลี้ยงนานนะแต่เป็นเด็ก 20-30 ปี แต่ตอนนี้ มาชอบมัน นะครับ เพราะว่า มันมีความหลากหลายนะครับ นะความหลากหลายทางพันธุกรรม นะครับปลากัดเนี่ยนะครับ เมื่อก่อนก็เป็นปลากัดป่าปลากัดหม้อนะครับแล้วก็พวก ปลาจีนสีแดงน้ำเงินพวกนี้ธรรมดา หลังๆมานี่มันเริ่มมีเขาเรียกว่า ความหลากหลายนะครับมีอะไรแปลกๆเยอะนะครับ ถามว่าเราจะ เพาะปลากัดเนี่ยต้องมีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นหลักๆอันดับแรกเนี่ยสำคัญเลยคือต้องไปศึกษาสายพันธุ์ก่อนนะครับ เพราะว่าสายพันธุ์ที่เราอยากจะเฉพาะเนี่ย นะ แบบไหนเราชอบ นะครับและแบบไหนที่ จะเอามาเพาะแล้ว work นะครับคือพูดง่ายๆคือเพาะแล้วมัน ไม่ค่อยพลาดนะครับคือเห็นผลงานนะครับ อันดับแรกที่เขาบอกกันก็คือส่วนมากก็จะบอกเอาสีเดี่ยว นะครับสีเดี่ยวใส่กันแดงกับแดงก็ได้แดงจบนะครับ แต่นั้นมันไม่ตื่นเต้น หมายถึงว่า อันนั้นมันตื่นเต้นแค่ว่าเราจะเพาะได้ลูกยังไงนะครับแต่ถ้าเรา เปลี่ยนนะครับถ้าที่ผมลองมาเนี่ยผมดูแล้วอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ ไม่ค่อยพลาดหมายความว่าเพาะออกมายังไงก็ได้ตัวสวย นะครับอาจจะมีไม่สวยมีหลุดทิ้งอะไรไม่หลอกอะไรบ้างนะครับ แต่ว่า มีเปอร์เซ็นต์ได้นะครับคือพูดง่ายคือมีเปอร์เซ็นต์ จะไปเจอของดีนะครับของดีก็คือไอ้ที่สวยๆที่เราชอบแหละก็คือพวก multicolor นะครับ ผมว่า multicolor นี่มัน เป็นการผสมระหว่าง ไล่ตั้งแต่แฟนซีกับพวกโค่ยนะครับ จับ มาแล้วก็ ไล่จนมันเป็น ละสีเหมือน multi นะครับ ทีนี้พอมันไล่มาหลายสายแล้วทำสีออกมางั้นแล้วเวลามันให้ลูกมามันให้หมดอ่ะมันให้ทั้ง multi ทั้ง candy ทั้ง yellow galaxy พวกเนี้ยนะครับ ทั้งไอ้อะไรนะทั้งแฟนซีพวกนี้มันขึ้นอยู่กับ เลือดนะครับ เลือดปลาเนี่ยมัน มันมีเลือดอะไรบ้างบางทีมันก็มีครอบปนอยู่นะครับเราไม่รู้หรอกนะครับเขาไล่สายมายังไง บางทีก็จะมีพวกเลือดครอบ มาเบิ้ลมั่ง คือ หลายที่นะครับบางทีเราเอาที่เดียวกันมาบางทีก็อาจจะไม่ได้คอกเดียวกัน นะครับบางทีบางฟาร์มเขาก็ให้คอกเดียวกันมาอยู่นะครับ ถ้าที่ผมเคยลองนะครับ ถ้ามันคนละคอกก็ไม่เป็นไรนะครับ คนละคอกก็ลงไปเลย อย่างนี้ อย่างบ่อนี้ก็เป็น inbreed ก็คือได้ลูกมาแล้วก็ เอา ในคอกเดียวกันมาผสมนะครับเปอร์เซ็นต์ลอกมันก็ โอเคก็เยอะขึ้น นะครับ นี่ครับก็คือนี่แหละที่ผมแนะนำนะครับอย่างนอกจากสีเดี่ยวนะครับก็ multicolor หรือไม่ก็เอานิโม่พวกนิโม่ยังไงก็นิโม่นะครับ นะครับแต่ก็มาลุ้นกันว่ามันจะลอกไหมนะครับมันจะใสสีมันจะเข้าไหม นะครับ ระหว่างนี้ก็ลองมาเนี่ยก็ เท่าไหร่6 7 8 9เป็น10เกือบจะ10 เดือนแล้วนะครับที่ลองมานะครับ อันดับแรกก็คือไล่สายพันธุ์ นะครับหาสายพันธุ์ที่เราชอบ และแนวทางการลอกของมัน ปัญหาคือผมเห็นว่าเป็นปลากัดนะผมชอบแบบไหนผมก็ F มาเลยนะครับประมูลมา พอประมูลมาได้ปุ๊บก็ ไม่รู้นะครับเห็นมัน ตัวผู้ตัวเมียก็จับรัดเลย ลูกออกมาได้ <laughs> ไม่ได้เลยนะครับโยนทิ้งทั้งคอกนะครับไม่ผ่านสักตัวนะครับ นะครับนี่คือต้องศึกษานะครับ เพราะว่ามันคือบางสายพันธุ์มันเข้ากันแล้วมัน โอกาสที่มันจะสวยมันได้ดีมันน้อย นะครับอย่างครอบเนี่ย นะครับจะเข้าไปกับอะไรเนี่ย ต้องไปไล่เลือดอีกหลายรอบหลายรุ่นนะครับ ถ้าเข้ากันเองก็ได้ครอบเนี่ยก็ไม่เป็นไรแต่เข้าไปเข้าอย่างอื่น นะครับครอบเข้าอะไรที่มันลอกยากๆเนี่ยมัน ไม่ค่อยได้นะครับได้ไม่ได้สวยถูกใจเรา มันทำยังไงมันก็เสียเวลานะครับ เสียเวลา แล้วก็มาดูกันนะครับนั่นแหละถึงอย่างว่าถึงผมถึงบอกนะครับว่า ถ้าพวกเรา นะครับหนึ่งนะครับ สายพันธุ์ที่เราจะต้องการนะครับแล้วก็เรื่องคุณสมบัติของปลากัดแต่ละสายพันธุ์นี่แหละสำคัญนะครับอีกตัวหนึ่ง คือเราจะ จะเลือกให้มัน เข้ากันนะครับ มันไปแนวทางเดียวกัน นะครับ ถ้าเป็นไก่ชนก็เหมือนกับ ก๋อยกับพม่านี่นะครับ ชอบก๋อยก็เล่นก๋อย ชอบพม่าก็เล่นพม่าเอาก๋อยกับพม่ามาใส่กันก็ ถามว่าตัวดีมีไหมมีนะครับ แต่ว่ามันก็น้อยนะครับ ความนิ่งมันต่างกันเนี่ยครับ นี่ก็คือมันคล้ายๆกันอย่างนี้แหละ นะครับ ผมก็เลี้ยงไก่มาก่อน นะครับ ลงคอกลงเลี้ยงปลาเนี่ยเมื่อก่อนก็ไปคอกไก่นะครับ นะ <laughs> คอกไก่หมาเข้ามากัดนะครับ โมโหสุดท้ายก็เลยเอาหนี นะครับทำคอกเลี้ยงไก่โอ้สวนกระมงกระมังอะไรเตรียม เลี้ยงไก่นะครับ แต่ทีนี้มัน เขาเรียกว่าไงหมามาลงทีเดียวเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เลยหันกลับมาเลี้ยง ก็ตอนนั้นก็เลี้ยงปลากัดอยู่แซมอยู่ นะครับ แต่ทีนี้พอ หมามาก็เลย มาลงนี่นะครับ นะสองข้อแล้วนะครับ ก็คือหนึ่งเรื่องของ สายพันธุ์นะครับ สายพันธุ์วิธีการเพาะ นะครับ ต่อไปก็เป็นเรื่องของ สถานที่นะครับ นี่ก็สำคัญนะครับ สถานที่ นะมันดูสถานที่ก่อนนะครับ มีพื้นที่ไหม ประกาศถามว่าต้องใช้พื้นที่ไหม มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับ ขึ้นอยู่กับเราจะเพาะกี่ข้อ นะครับ กระมัง กับบ่อปูนนะครับเนี่ย ถ้าถามผมชอบบ่อปูน นะครับ ข้อเสียมันคือหนัก ย้ายยาก ข้อดีก็คือแข็งแรงทนทาน แล้วก็เวลาอยู่กับน้ำ บ่อปูนซีเมนต์ที่อยู่กับน้ำนานๆเนี่ยมันเหมือนธรรมชาติมาก นะครับ ปัญหาเรื่องน้ำเสียน้ำอะไรมันจะ ลดไปได้เยอะ เยอะกว่าพวกกะละมัง นะครับกะละมังมันไม่ได้ดูดซึมดูดซับอะไรนะครับ นะคือความเย็นมันเย็นกว่านะครับนี่ นะมันเย็นมันไม่ร้อนอะไรอุณหภูมิเนี่ยมันดีกว่า แต่ว่าข้อเสียคือเนี่ยเคลื่อนย้ายยาก นะครับ ปรับแต่งอะไรก็นั่นแหละ นะครับ แต่ก็ได้หมดนะครับ มันขึ้นอยู่กับความสะดวกเรา บางทีเรา พื้นที่แคบๆต้องย้ายบ่อยๆ เรามาใช้บ่อปูนโอ้โหกิ้งทีนึงเนี่ย ต้องใช้ 2-3 คนนะครับ ก็แนะนำถ้าเป็นไปได้ก็ใช้บ่อปูนพวกนี้ดีนะครับ นะ สถานที่มาแล้ว ตัวต่อไปก็คืออาหาร สำคัญเลย นะครับ ในการจะเพาะปลาเนี่ยสิ่งสำคัญก็คืออาหารไรแดง เอาไปตักไรแดงมา ทำไรแดงยังไงนะครับทำไรแดงยังไง มาดูนะครับ ไรแดงนี่ เท่าที่ผม ลองดูนะผมก็ดูคนอื่นเขาจะใส่ไรแดงกับพวก ไข่ตุ๋นใช่ไหมครับ ไข่ตุ๋นบดละเอียด ล้างๆสักหน่อยแล้วก็ผสมกับไรแดงแล้วก็เอามาผสมให้ สาเหตุผมก็คิดว่า คือถ้าเราให้แต่ไรแดงให้มันกินอาหารสดอย่างเดียวเนี่ยมันไม่กินอาหาร พวกสำเร็จรูปพวก อาหารที่เรา สำเร็จที่เราหาให้พวกไข่ตุ๋นพวก เต้าหู้ไข่เนี่ย มันจะไม่เซฟ นะครับคือ ถ้ามันกินพวกที่มันไม่มีชีวิตได้เนี่ย มันจะง่าย บางทีตอนที่เราไม่มีไรแดง เราก็ใช้ไข่ตุ๋นใช้เต้าหู้ไข่ให้กินเนี่ยมันยังทดแทนได้นะครับ ระหว่างที่เรากำลังทำเนี่ยบางทีหน้าฝนตกแล้วมัน ไม่มีนะครับถามว่า ไรแดงเรา นะครับ นะครับแล้วก็ทำมา ไรแดงก็ต้อง ทำไป ลองไปนะครับ นะสูตรเยอะแยะนะครับ นะจะน้ำเขียวน้ำใสแต่สุดท้ายผมว่า น้ำเขียวเนี่ยโอเคกว่า นะครับ แต่กี่กะละมังก็ เห็นไหมครับ มันไม่ได้ยากนะครับเพียงแต่ว่า มันต้องเตรียมพร้อมก่อน ถ้าจะให้ดีนี่จะเตรียมเพาะปลานะครับช่วงจังหวะที่ เรา กำลังเอาตัวผู้ตัวเมียมาฟอร์ม มาขุนมาเทียบกันเนี่ย เราก็มาเตรียมทำน้ำเขียวนี่นะครับเนี่ยน้ำเขียวผม อันนั้นบ่อต้นแบบนะเขียวแล้วทีนี้ก็ขยาย มาตัวนั้นก็จะเอาไปเติมนะครับ แล้วก็เติมไปเรื่อยนะครับผมเลี้ยงแบบเติมนะครับ เลี้ยงเสร็จแล้วก็เอาไปเติมนะครับ เติมเสร็จก็ เติมสักพักหนึ่งเนี่ยมันเหมือนกับว่าน้ำ อุณหภูมิเขาเรียกว่า สภาพน้ำมันไม่เหมาะที่มันจะ อยู่มันก็ไม่เกิดก็มีนะครับนะเหมือนกับว่ามันตายไปมันวนเวียนวนไปวนมาแล้วสภาพน้ำมัน อาหารไม่พอหรืออะไรมันน่าจะหมดแล้ว ถึงเติมลงไปมันก็เป็น เขียวๆนะเดี๋ยวเคยต้องลองดูนะครับ ของพวกนี้นะลองดูมันก็ต้องได้เปลี่ยนคือไม่ใช่ว่า ผมทำแบบนี้แล้วผมจะเอาน้ำเขียวไปเติมเรื่อยๆเนี่ย ทุกวันทุกวันเรื่อยๆมันไม่ได้นะครับ มันได้เป็นช่วงแรกนะครับผ่านไปสัก 7-8 วันเนี่ยน้ำมันจะคุณภาพน้ำมันจะไม่โอเคละ เราก็ต้องเปลี่ยน นะครับ นะครับ งั้นมือใหม่ก็ได้ตรงนี้แล้ว นะ ได้ลายแดงเสร็จนี้เราก็เลือก ได้อะไรนะครับได้สายพันธุ์นะ ได้สายพันธุ์ได้แหล่งเลี้ยงนะครับได้แหล่งเลี้ยงสถานที่แล้วก็ภาชนะละอะไรก็ได้นะครับนี่อย่างโฟมก็มี นะครับอยากใช้โฟมก็มี นะ โฟมกับกระมังพวกนี้ก็เหมือนกันแต่โฟมก็จะแพงกว่าแต่ถามว่าดีกว่าไหมมันก็ดีกว่าแต่ขนาดมันก็ใหญ่ใหญ่ๆมันก็แพงนะครับ นะครับ ในสายพันธุ์สถานที่ แล้วก็ ไหลแดงเห็นไหมครับ ไหลแดงทีนี้ ได้ไหลแดงเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาเริ่ม เพาะปลากัดนะครับ เพาะปลากัด ทำยังไงนะครับปลากัดเนี่ยผมดูแล้วนี่ มันต้องการ เวลาจะผสมมันต้องปิดนะครับปิดให้มิด ปิดให้มิดชิดหน่อยให้ลมเข้าน้อยๆ นะครับเพราะอะไรเพราะว่า ลมมันจะไปพัดวอดพัดอะไรนะครับเขาก็เลยในที่ที่มัน ปลอดลมหน่อยไอ้นี่บ่อนี้ก็ได้ลูกมา มีตัวเล็กๆอยู่นะครับ โอ้ก็เยอะอยู่นะครับ หรือว่าวันหลังแล้วเราจะมีเทคนิคนะครับนี่บ่อนี้นะครับ บ่อปูนนะครับ นะครับ นี่ ทำยังไงนะครับเราจะเลี้ยงได้แบบนี้นะใส่ผักใส่อะไรเข้าไปบางคนเขาก็ไม่ใส่ แต่ถามว่าผมชอบธรรมชาติมากกว่านะครับ มีผักมีอะไรมีปลาอยู่ได้หลบเวลาเขานอนเขาจะนอน อยู่ผิวน้ำนะครับ ถ้าปลานอนอยู่บนอยู่ก้นอยู่อะไรเนี่ยมันก็เป็นปลาป่วย นะครับ ได้แล้วนะครับครบแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่เราต้องมีนะ มีปลานะครับมีปลาแล้วก็มีปลาเลือกสายพันธุ์ปลานะครับเลือกสายพันธุ์ให้มัน ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ สำหรับเราอยากชอบแบบไหน นะครับหางสั้นหางยาวแต่หางสั้นก็จะเลี้ยงง่ายหน่อยนะครับ ปลากัดยักษ์อะไรเนี่ยผมแนะนำมานะที่ผมบอกก็คือ multicolor ไปลองดูนะครับ คือความหลากหลายของมันมันจะ อยู่ในนี้มันก็จะเห็นเนี่ยนะครับที่ออกหัวเหลืองๆแบบนี้ นะครับแบบนี้แบบนี้ แบบใสๆแบบนี้ก็มีนะครับรอดูมันจะขึ้นมาไง นะเป็นรอบพวกนี้เห็นไหมครับ นี่ให้ดูมันต่างกันบางตัวก็แบบนี้ นี่แหละมันก็ทำให้เราแบบ น่าลุ้นน่าลุ้นนะครับน่าลุ้น เดี๋ยวเทคนิค การเพาะ นะครับ ก็ เดี๋ยวไว้ EP หน้านะครับนะตอนนี้เราเตรียมเนี่ยเรารู้แค่นี้ก่อน นะครับ ส่วนพวกโรคอะไรเนี่ยยารักษาโรคก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับ แบ่งเป็นตอนๆไป แต่ตอนนี้ผมว่าสิ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ เรารักหรือยังนะครับ ชอบไหมนะครับ ชอบปลากัดไหม ถ้าเราชอบเนี่ยนะครับ เราก็จัดการเลย นะครับ ศึกษาก่อนนะครับ ศึกษาก่อนสายพันธุ์เป็นยังไง จะเอายังไง ไปดูชอบ ไปดู YouTube หลายคนนะครับทำไว้บางคนก็ ทำฟังง่ายน่าติดตาม บางคนก็อาจจะวิชาการขี้เกียจฟังหน่อย แต่ก็ลองดูเลือกดูครับแล้วแต่ชอบ นะครับ แต่ทุกคนก็ไปหาประสบการณ์ทางนู้นมานะครับ คือเดี๋ยวนี้มันอินเทอร์เน็ต YouTube อะไรมันหาง่ายนะครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อน นะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ มาดูเทคนิค นะครับ การเพาะปลากันนะครับ วันนี้ ผมสวัสดีครับ